สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือ follower บน tiktok กันนะครับผมโดยเว็บ KMM-TH นะครับสำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับผมก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับผมก็ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะฮะจะปลอมขึ้นมาเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติ๊กใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเหมือนกันได้นะฮะแล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนนะครับจะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินบอทการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินขอ refund นะครับหรืออื่นๆก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มเปลี่ยนค่าเงินปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินในช่องนี้นะครับผมสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็จะยังไม่มีนะฮะเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผมโดยทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปด้วยนะฮะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับส่วนช่องทางแรกจะเป็น คิว อาร์ Code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยครับต่อมาจะเป็นแอปธนาคารแนบสลิปนะครับ Shopee อังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกับเว็บไซต์กันได้เลยนะครับส่วนทางด้านขวามือนะครับจะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนะครับเป็นตารางอยู่ด้านขวานี้เลยและสำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะฮะผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับผมกดเติมเงิน คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับก็เป็นช่องทางที่ง่ายมากๆเลยนะแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผมมาเลือกที่ tiktok ด้านบนนะครับมาเลือกที่หมวดหมู่นะฮะแล้วก็เลื่อนหาคำว่าเพิ่มผู้ติดตามนะครับผมมาด้านล่างบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับผมก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับที่แตกต่างกันไปนะฮะเพื่อนๆก็ลองอ่านแล้วเลือกกันได้เลยนะครับมาด้านล่างช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์นะครับให้เพื่อนๆนำลิงก์ของโปรไฟล์นะครับที่บน tiktok นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือ follower นะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะฮะส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดผู้ติดตามหรือ follower ที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มนะครับเพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะฮะก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งแสนเลยนะฮะก็ให้เราเข้ามาที่หน้า tiktok นะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับมีผู้ติดตามอยู่ที่สิบเก้าคนนะครับหรือสิบเก้า follower นั่นเองก็ให้เราเข้ามา copy link โปรไฟล์นะครับนำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับผมใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับเมื่อเป็นเพื่อนกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งสั่งซื้อได้เลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องข้อความเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆก็มากดตรงนี้นะครับคลิกที่นี่ได้เลยนะครับผมออเดอร์ที่เรากดกันไปก็จะขึ้นมานะครับผมสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับทางซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆที่เราได้กรอกกันไปนะครับในออเดอร์นั้นๆ หรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับก็มากดที่โพสต์การสั่งซื้อได้เลยนะครับผมในหน้านี้นะครับก็โชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับหรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่หรือหน้าแรกนะครับผมจะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับกดเข้ามาเพื่อนๆจะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็หากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะฮะเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับและหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KMM-TH นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับผมมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับที่หน้าโปรไฟล์นะครับมียอด follower หรือยอดผู้ติดตามอยู่ สิบเก้า คนนะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ แต่ยังอยู่ที่ สิบเก้า คนอยู่นะครับเพื่อนๆยังไม่เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็ไม่ต้องรีบร้อนไปนะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าหากยอดขึ้นมาช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยเพื่อนๆก็เข้าไปแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับอ่าตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบ แล้วนะครับเพื่อนๆดูเหมือนก็กำลังจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาเยอะๆแล้วดีกว่านะครับมาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือ follower ขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเดิมที่มีอยู่ สิบเก้า คนนะครับเพื่อนๆตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนแล้วนะครับผม ก็ใช้เวลากันไม่นานนะครับแถมมียอดเกินขึ้นมาด้วยนะเพื่อนๆยอดสองยอดนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผม ใจดีชอบแถมให้ลูกค้ากันอยู่ตลอดเลยนะครับ ในวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KMM-TH ไปด้วยนะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ก็ลองเข้ามาใช้งานลองมาสมัครกันดูก่อนได้นะครับ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ